5 วิธีง่ายที่สุดในการลดน้ำตาลสะสม อยากลดน้ำตาลสะสมง่ายๆ แบบไม่ต้องทรมาน วันนี้หมอมี 5 วิธีนะคะ ที่ได้ผลจริง โดยเฉพาะวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ น้ำตาลสะสมหรือฮีโมโกลบิน A1C ไม่ได้ขึ้นแค่จากของหวาน แต่มาจากการที่น้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่ ถ้าหยุดน้ำตาลขึ้นลงหรือหยุดน้ำตาลเร่งเท่ากับลดน้ำตาลสะสมหรือว่าฮีโมโกลบิน A1C 5 วิธีลดน้ำตาลสะสม 1. กินไฟเบอร์ก่อนมื้ออาหาร ก่อนกินข้าวให้กินผักหรือไฟเบอร์เสริมเข้าไปก่อน ไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้หลังมื้ออาหารน้ำตาลไม่พุ่ง 2. ทำ IF กินเป็นช่วงเวลา ในช่วงที่อดอาหารร่างกายมีเวลาจัดการกับน้ำตาลเก่า ไม่ต้องรับน้ำตาลใหม่ตลอดเวลา 3. เริ่มมื้อด้วยโปรตีน ไข่ เนื้อสัตว์ ปลา หรือเต้าหู้กินก่อนคาร์บเสมอจะช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลช้าลง 4. ขยับตัว 10 นาทีหลังมื้ออาหาร ไม่ต้องวิ่งแค่เดินเบาๆ ช่วยให้ร่างกายนำน้ำตาลไปใช้ได้ทันที น้ำตาลไม่ค้างในเลือด 5. เลือกคาร์บไม่ขัดสี เลือกกินข้าวกล้อง มันหวาน โฮลวีตดีกว่ากินขนมปังขาวหรือข้าวขาว เพราะคาร์บไม่ขัดสีปล่อยน้ำตาลช้ากว่าจำให้ขึ้นใจนะคะ กินไฟเบอร์ก่อนมื้อ และทำ IF อดอย่างน้อย 12 ชั่วโมงขึ้นไป คือ 2 ตัวช่วยที่ลดน้ำตาลสะสมได้ง่ายและได้ผลที่สุด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ